สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะ สิบเอ็ด มิถุนายน หกแปด แต่วันนี้จะขอพูดถึงทีมไทยเมื่อคืนเยอะหน่อยนะครับ ตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ รอบแรกได้ปิดตัวลงแล้ว เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งก็ถือว่าสุขสมหวังกันไปสำหรับเหล่าสาวกเดอะค็อปเพราะลิเวอร์พูลปิดดีลคว้าฟลอเรียนเวียตซ์ได้สำเร็จ ส่วนทัพเรือใบสีฟ้าเดินหน้าเสริมทัพเต็มสูบ หลังเมื่อวานเปิดตัวไรยัน เอ็ดนูรี วันนี้เปิดตัวอีกสองรายทั้งมาร์คัส เบตติเนลลี่ มือกาวคนใหม่ และไรยัน แชกี กองหลังตัวรุกทีมชาติฝรั่งเศส เช่นเดียวกับอาร์เซนอลและบาร์เซโลนาที่ต่างกำลังได้แข้งใหม่เหมือนกัน ส่วนข่าวที่น่าสนใจอื่นๆ มีอะไรอีกบ้างนั้น ถ้ามีการปิดดีลแน่นอนจะมานำเสนอครับ ส่วนทีมชาติไทยกับเจอทีมชาติเติร์กเมนิสถาน อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ของโลก ที่มี สาม คะแนนจากการบุกชนะไต้หวัน สองต่อหนึ่ง พบกับทีมชาติไทย อันดับ เก้าสิบเก้า ของโลก ที่ชนะศรีลังกา หนึ่งต่อศูนย์ ในนัดแรก มี สาม คะแนนเท่ากัน เริ่มเกมเพียง สามสิบหก วินาที เจ้าถิ่นได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่มิฮาอิลติตอฟ หลุดเข้าเขตโทษฝั่งซ้าย ก่อนซัดเสียบเสาไกลให้ทีมขึ้นนำ หนึ่งต่อศูนย์ นาที สิบสอง เติร์กเมนิสถานเกือบหนีเป็น สองศูนย์ จากลูกโหม่งของเมคานวาปารอฟ แต่ปฏิวัติคำไหมปัดออกไปชนคาน นาที สิบหกถึงสิบเก้า ไทยได้ลุ้นจากเอกนิษฐ์ปัญญา และวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ แต่ยังเจาะไม่เข้า นาที สามสิบสี่ ไทยตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง จากฟรีคิกฝั่งขวา วรชิตเปิดให้สุภชัยใจเด็ดโหม่งเข้าไป นาที สามสิบเจ็ด เติร์กเมนิสถานขึ้นนำอีกครั้ง สองต่อหนึ่ง จากจังหวะเปิดฝั่งขวา ชานาซาเตอร์คิซอฟ เปิดให้ยาลาส ซาปามาเมดอฟ ยิงจ่อๆไม่พลาด หมดครึ่งแรก เติร์กเมนิสถานนำไทย สองต่อหนึ่ง ครึ่งหลังไทยส่งประเมศอาจวิไลลงมาแทนเอกนิษฐ์และมีโอกาสทันทีนาที สี่สิบหก แต่จักรยานอากาศยิงข้ามคาน นาที หกสิบสอง ไทยเปลี่ยนคู่กลาง ส่งเบนจามินเดวิส กับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล ลงแทนชนาทิพย์และวรชิต นาที หกสิบหก เจ้าถิ่นได้ประตูที่ สาม จากฟรีคิกฝั่งขวา บอลตกใส่เมคานซาปารอฟ ที่ใช้เข่ากระแทกเข้าไป ให้สกอร์ขยับเป็น สามต่อหนึ่ง ไทยเปลี่ยนตัวอีกสองครั้ง ส่งสันติภาพจันหอม และกรวิทยสาลงมา แต่รูปเกมยังไม่ไหลลื่น ช่วงท้ายเกม ไทยพยายามพับสนามบุก แต่ยังเจาะแนวรับเจ้าบ้านไม่เข้า จบเกม เติร์กเมนิสถาน ชนะไทย สามต่อหนึ่ง เก็บ หก แต้มเต็มจาก สอง นัด นำจ่าฝูงกลุ่มดี พูดคุยถึงรูปเกมวันนี้ บอกเลยเราเล่นกันแย่มาก เป็นอีกเกมหนึ่งที่ไม่ได้ดีสำหรับอีชิอิ สนามหญ้าเทียมก็มีส่วน การ control บอลของเจ้าบ้านดูคุ้นเคยมากกว่า และทำได้ดีกว่าชัดเจน ขณะที่เรามีปัญหากับจังหวะการกระเด้นกระดอนของลูกฟุตบอลที่เปลี่ยนไป เข้าใจว่ามันไม่ใช่ข้ออ้างในความปลาชัย แต่ที่เห็นคือมันมีผลกระทบแน่นอน ทีมชาติไทยครองบอลได้มากกว่าก็จริง แต่ได้สร้างความลำบากอะไรให้คู่แข่งเลย มันเป็นการครองบอลที่ปราศจากจินตนาการ แล้วก็จ่ายบอลกันขาดขาดเกินเกินตลอดทั้งเกม เกมรุกไม่คุกคาม เกมยังรับเสียประตูง่ายๆทั้ง สาม ลูก ชี้วัดว่าการตัดสินใจของผู้เป็นโค้ชมันถูกไหม ในเมื่อมันแพ้ชะขนาดนี้ ทั้งผลการแข่งขันและรูปเกม การเรียกตัวผู้เล่นมาติดทีมชาติ จัด สิบเอ็ด ตัวจริง วางแผนและแก้เกมของมาซาทาดะอิชิอิ มันไม่ถูกต้องเหมือนมั่วไปหมด เหมือนเมา ยืนงงในดงเติร์กเมนิสถาน ความมั่นใจในตัวเองเกิน การเรียกตัวที่ไม่ยอมเอาตัวเก่าไปประคองบ้าง พอผลออกมาแบบนี้เลยโดนยิงเยอะ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าชนะก็จะมีแต่คำชื่นชม สุดท้ายผมยังคิดว่า ทีมแห่งอนาคตอย่าเพิ่งคิดเลยครับ เอาปัจจุบันให้ดีก่อนครับ เรื่องการปลดโค้ชอย่าเพิ่งพูดกันเลยครับ ผมว่าให้โอกาสเขาก่อน หลังจากเกมนี้เขาคงจะได้เห็นอะไรอีกเยอะกับคำว่าทีมแห่งอนาคตครับ ชอบคลิปแบบนี้ดูง่ายฟังสบาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ